หลายคนถามมาว่าเด็กป .4 ป .5 สามารถเรียนพิเศษกับ Together ได้ไหม ก็ต้องตอบว่าได้ เพราะว่าจริงๆ แล้วนักเรียนในระบบเราตอนนี้ เล็กสุดตอนนี้ก็จะเป็นน้องป .3 ป .4 สามารถเริ่มเรียนปูพื้นฐานกับครูน้ำครูวันแล้วก็ครูวาที่กวดวิชา Together ได้เลย ถามว่าทำไมเริ่มเรียนได้ เนื่องจากระบบการเรียนของ Together เนี่ยเป็นระบบการเรียนด้วยตัวเองที่บ้าน ก็คือเราจะมีหนังสือเรียนส่งให้ แล้วก็เข้าเรียนผ่านระบบในเว็บไซต์ จัดการเรียนตอนไหนก็ได้สะดวกมากๆ เด็กส่วนใหญ่จะเรียนตอนเย็นวันธรรมดา อาจจะวันละสัก 30 นาที 45 นาที หรือ 1 ชั่วโมง อันนี้แล้วแต่ความสะดวกของผู้ปกครองแล้วก็น้องๆนะคะ ซึ่งพี่ทีมงานครูน้ำครูวันอ่ะจะช่วยแนะนำการเรียนตั้งแต่แรกว่าถ้าเป็นน้องป .3 ป .4 ป .5 ป .6 เนี่ยเลเวลหรือเวลาในการจัดเวลาเรียนเนี่ยจะต้องแตกต่างกันยังไง เด็กเล็กหน่อยป .3 ป .4 อาจจะเริ่มเรียนแค่วันละสัก 30 นาที ถ้า manage เวลาได้เรียนสักวันละ 30 นาทีต่อสัปดาห์ก็คือสัก 4-5 วัน เชื่อว่าเด็กๆ จะทยอยเรียนเก็บเนื้อหาไปได้เรื่อยๆ แล้วก็มีประสิทธิภาพในการเรียนด้วย เพราะหลังจากเขาเคลียร์การบ้านที่โรงเรียนเสร็จแล้ว ยังมีเวลาเหลือช่วงทุ่มหนึ่งถึง2ทุ่มช่วงนี้ยังไม่ดึกเกินไป แบ่งเวลามาสัก 30 นาที มาเรียนไปด้วยกัน ปูพื้นฐานไปด้วยกัน เรียนล่วงหน้าไปด้วยกัน คราวนี้ก็ต้องเป็นข้อตกลงกันระหว่างผู้ปกครองแล้วก็น้องว่าจะมีเวลาเรียนในวันไหนบ้าง ตกลงกันเป็นแพลนให้ชัดเจน แค่นี้เชื่อว่าเด็กๆสามารถเรียนรู้ได้จากที่บ้านได้ประสิทธิภาพด้วย และไม่ต้องกังวลครูน้ำครูวันและครูวาพี่ทีมงาน คอยดูแลตอบคำถามอยู่ตลอด ดังนั้นเราจะช่วยจัดการการเรียนกันตั้งแต่แรก ว่าควรจะเรียนเมื่อไหร่ยังไงคอร์สนี้จะจบเมื่อไหร่ นั่นหมายความว่าเด็กป .3 ป .4 ป .5 ป .6 หรือระดับชั้นอื่นๆ สามารถเรียนด้วยกันได้ เราจัดแผนไปด้วยกัน ลุยไปด้วยกัน ปรึกษาไปด้วยกัน ร่วมมือกันทั้ง 3 ฝ่ายทั้งตัวเด็กผู้ปกครองแล้วก็คุณครูช่วยๆกัน เชื่อว่าการเรียนที่มีประสิทธิภาพ สามารถเรียนได้ที่ไหนก็ได้ ระบบเรียนเว็บไซต์ สะดวกสบายง่าย และความรู้แน่นติวกับ Together เก่งชัวร์ไม่กลัวใครสนามไหนก็ไม่พลาด